กินดีดูดีสุขภาพดีรายได้ดีที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ วันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของเติมฮักฟาร์มนะครับ วันนี้ครับ ทางเติมฮักฟาร์มขอ นำเสนอ ผลิตผลทางการเกษตรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทางฟาร์มได้ผลิตไว้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ <laughs> ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เป็นอุปสรรคปัญหาของ ชาวเกษตรที่ต้องเจอนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่ใช้ เคมีภัณฑ์ ในการ ทำเกษตรนะครับ นี่ฮะ ก่อนอื่นมาดู เจ้า ศัตรูพืชของเรา กันก่อนนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนนะครับ ดูนะฮะ เนี่ยขอกลับกล้องนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ย <laughs> เยอะจริงๆนะครับ ดูฮะ นี่ นี่ฮะ มีแต่ตัวโตๆนะฮะ เห็นไหม กินอย่างมีความสุขนะครับ ชุดนี้เขา นำทีมโดย มาดำเนินการกินของเราจนหมด โอ้โห โหดจริงๆ โหดมาก ชุดนี้ เนี่ย เขาเป็นหนอนผีเสื้อนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ท่านดูออกหรือยังครับว่าวันนี้ทางเติมฮักฟาร์มจะนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอะไรนะครับ ตอนนี้ เหลือแต่กิ่งก้านนะครับ โอ้โห แค่สองวันนะครับ ไม่เดินไม่ได้เดินเข้ามาดู เร็วขนาดนี้นะ โหดมากนะ นี่ก็คือ สิ่งที่ต้องทำใจไว้นะครับสำหรับท่านที่จะมาทำเกษตร แบบไม่ใช้เคมีภัณฑ์ในการดำเนินการนะเจอแน่นอนครับ ทำใจไปด้วยด้วยนะครับ เขาโหดจริงๆนะครับ มาเยอะด้วย สงสัยชวนกันมานะฮะต้นนี้ดูออกหรือยังครับว่าต้นอะไรนี่ฮะกำลังเตยเดินกำลังโตก็มี โตเต็มที่แล้วก็มีฮะ ครับ สิ่งที่เติมฮักฟาร์มจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือนี่ฮะเห็นดอกเขาไหมครับ ดอกเขาค่อนข้างสวยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับนี่ ขอนำเสนอเลยครับ เลมอนครับ อตอนซื้อมาปลูกเขาเรียก ชื่อว่า พันยูเลกานะครับ พันยูเลกา ลูกเขาจะยาวๆนะครับ มาดูอีก นี่เริ่มอีกแล้วครับ บุกมาถึงต้นนี้แล้วนะครับ เนี่ย นี่ โอ้เยอะจริงๆนี่เด็กๆก็มีฮะนี่เห็นไหมเด็กๆโอ้เยอะเยอะเยอะ นี่ดูเลมอนเราต่อครับนี่พันยูเลกานะครับ เนี่ย ลักษณะผลก็จะยาวนะครับ แล้วก็โตกว่านี้เยอะเลยครับลูกหนึ่งโตมากนะ เลมอนตัวนี้ครับ ผมขอแนะนำนะครับถ้าใครจะปลูกไว้นี่ เหมาะมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ อพอเขาเริ่มเป็น มีผลผลิตนะครับพอปลูกได้ประมาณปีกว่าๆนะ เขาจะออกลูกในช่วงที่เราไม่มีมะนาวนะครับมะนาวไม่ค่อยมีนะที่มะนาวขาดตลาดนะฮะช่วงมะนาวแพงๆลูกละห้าถึงสิบบาทนะครับ เขาจะมีลูกนะครับมีลูกทั้งปีนะครับเนี่ยเลมอนพันธุ์นี้ แล้วรสชาติของเขาผม ทดลองนะฮะเอาไปใส่ส้มตำแล้วครับ รสชาติ ใกล้เคียงกับมะนาวครับกลิ่นก็ไม่เพี้ยนมากนะสามารถใช้แทนมะนาวได้แนะนำเลยครับ สำหรับท่านที่จะปลูกไว้ประดับ หรือไว้ใช้ในครัวเรือนนะดกนะเห็นไหม นี่ เหมาะมากนะครับสำหรับอากาศบ้านเรานะ อากาศภาคอีสานร้อนๆนะ เขาจะเหมาะมากๆดกมาก เห็นไหม นี่ ดกจริงโตจริงนะ ลูกไม่ใช่เล็กๆนะครับ แนะนำให้ปลูกเลยนะครับถ้าใคร อยากมีมะนาวไว้ใช้ด้วยมีเลมอนไว้บริโภคด้วยนะครับ เหมาะมากเขาโตเร็วมากนะครับ นี่ที่เป็นจุดเป็นจุดนี่คือเวลาลมพัดนะฮะลมพัดจะไปโดน กับหนามเขานะครับเลมอนนี่จะมีหนามนะครับ เป็นพืชตระกูลส้มนะครับพวกนี้พวกเลมอน จะมีหนามนะครับ ศัตรูพืชก็จะเป็นตัวเดียวกันกับส้มนะครับรอบๆต้นเขานี่ต้นเขา โตมากนะ ผมว่าจะทำค้างให้เขาอยู่ยังไม่มี เวลาที่มาทำให้เขานะครับ ออกดอกก็เยอะนะ แมลงไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> ต้นหนึ่งนี่เหลือแต่ก้างนะเห็นไหมดกนะนี่ นี่ครับ นี่ โตโตทั้งนั้นเลยเห็นไหม นี่ ดกมากครับเห็นไหม ปลูกง่ายครับปลูกคล้ายๆมะนาวเลยครับดูแลง่าย แนะนำเลยนะครับ นี่พันธุ์ยูเรกาฮะ ยาวๆโตๆอันนี้ยังเด็กอยู่นะ อันนี้ที่ว่าโตแล้วยังไม่โตนะครับ ที่โตๆจริงๆที่โตมากกว่านี้เยอะ อร่อยครับใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ ถ้าคั้นเก็บน้ำไว้ก็ได้นะแต่ผมจะ ใช้ผสม โซดานะ ทาน ผสมน้ำผึ้งนะครับจะอร่อยนะครับนี่ เวลาสุก ลูกเขาจะ เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วจะพามาดูอีกทีนะนะ นี่พันธุ์ยูเรกานะ ดกจริงๆนะครับนี่นะ ดกมาก อันนี้มาดูอีกพันหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นพันธุ์เลมอนด่างนะครับ เพิ่งติดผลปีที่สองนะครับ สังเกตเขาไม่ค่อยดกนะครับดูฮะแต่ใบก็สวยนะครับ เห็นไหม ใบเขาจะด่างสวยนะฮะ เนี่ย ไอ้ที่เห็นเนื้อแต่ก้างก็เหมือนเดิมฮะ ศัตรูพืชของเรานี่ดูดูดู โอ้โหเนี่ย นัดกันมาเลยฮะกิ่งนี้ ตัวโตแล้วก็มีฮะชิเมโจไดชิเมโจไดนี่นี่ โหดมากโหดมากนะฮะน้องๆเห็นไหมครับเขาไม่ค่อยดกครับติดไม่ค่อยเยอะครับต้นนี้ติดประมาณสามผล ปลูกประดับได้นะฮะแต่แนะนำไม่ให้ปลูกใกล้บ้านมากใกล้เด็กมากนะฮะ พวกเลมอนพวกอะไร เพราะหนามเขาจะเยอะมากนะเห็นไหม นี่เห็นไหมหนามเขาทั้งนั้นเลยนะ หนามเยอะมากถ้าปลูกใกล้เด็กไม่ดีฮะ ดูนะนี่ผลก็จะสีทองนะ สวยมากนะพันนี้ มาดูจิเมโตไรเราต่อนะนี่ <laughs> กำลัง ไอ้ที่ต้นคลิปนะต้นที่ท่านเห็นคือพันนี้นะ <laughs> คือคือเลมอนพัน เลมอนด่างนี่นะนี่ลูกก็สวยนะครับสีทองสวย รสชาติก็คล้ายกับมะนาวเรานี่นะ หอม ใช้ผสมน้ำผึ้ง อร่อยมากน้ำผึ้งโซดานะ <coughs> นี่แม่เขามาแล้วนี่เห็นแม่เขาไหมนี่ นี่แหละครับ <laughs> แม่ของนอนนอนมาดูลูกครับมาดูลูกนี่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  เห็นไหม <laughs> ฉีดเสื้อ โอ้โห ครับ ดูฮะ น่าปลูกครับเลมอนปลูกได้ที่บ้านเรานะ ปลูกง่ายด้วย ดูแลง่าย สำหรับอากาศร้อนๆ ของภาคอีสานนะครับนี่ยังปลูกได้สวยขนาดนี้นะครับ ครับทางเติมฮักฟาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ชมคลิป ของเติมฮักฟาร์มจนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอยติดตามไว้ว่าทางเติมฮักฟาร์มจะนำเสนอผลิตผลผลิตผลทางการเกษตรอะไรให้ท่านได้รับชมนะครับ เกษตรไม่ได้ง่ายครับ แต่ต้องทำใจถ้าใจมันรักนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้ต้นหญ้า ผลไม้รากไม้พืชผัก ให้ไว้คู่ลูกคู่หลานคู่โลกของเรานะครับเพราะช่วงนี้อากาศยิ่งร้อนอยู่ถ้าปลูกผักสีเขียวปลูกพืช พันธุ์ธัญไม้อะไรนะ โลกจะได้สดใสขึ้นนะมีความสุขทุกเช้าในการเดินดูนะครับขอบคุณมากๆครับที่นี่เติมฮักฟาร์มครับ